ก็สวัสดีครับผมอยู่กับเราทีมงานดีดบ้านเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าหน้างานครับหน้างานเมื่อวานนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มาย้ายกุฏินะครับหกต้นนะครับ ก็ประมาณสิบห้าโลนะครับผม ก็ย้ายใส่รถนะครับเมื่อวานก็ขนของลงจากรถเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เมื่อวานก็ ย้ายหอระฆังเสร็จนะครับ ก็เอาเครื่องมือมาปรับปรุงนะครับผม ก็ด้านหน้าทุบเรียบร้อยนะครับผม ก็หลังไม่ใหญ่นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับพอดีขึ้นรถนะครับ อยู่กับบาร์เตอร์พาสวบเหมือนเดิมนะครับ และช่างอึ่งนะครับผมช่างอึ่ง ก็ได้รอติดตามชมตอนขึ้นรถนะครับ ก็ย้ายมาถึงวัดเรียบร้อยนะครับผมก็ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายตอนย้ายนะครับ แบตโทรศัพท์หมดนะครับผม ก็หลังไม่เล็กนะครับเออหลังไม่ใหญ่นะครับผมหลังเล็กนะครับ พอดีกับรถนะครับผม ไม่สามารถที่จะผูกต้นเสาได้นะครับ ก็เลยต้องใช้แผนเอาเหล็กสอดนะครับแล้วก็โจมนะครับผม ก็สวัสดีครับผมอยู่กับเราทีมงานดีดบ้านเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้วันที่สองนะครับผม ก็ฝนตกหนักนะครับเมื่อคืนครับ ก็วันนี้ก็ทำงานลุยฝนเลยนะครับผม ทีมงานไม่กลัวฝนนะครับ ก็รถถอยเข้าไม่ได้นะครับผม ก็เลยต้องหมุนบ้านก่อนนะครับหมุนกุดก่อนนะครับ หมุนให้ได้ทางก่อนนะครับผม ก็ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ก็หลังนี้ได้ ตัดหลังคานะเพราะว่ามันกว้างนะครับ ไม่หลมทางนะครับผม ก็เมื่อวานแบตหมดนะครับผมไม่ได้ถ่ายตอนย้ายนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็อยู่ที่เดียวกันกับหลังเมื่อวานนะครับผมก็ย้ายไปที่เดียวกันนะครับ เมื่อวานนะครับดีย้ายไปถึงที่นะครับ ยังไม่ได้ใส่เสานะฝนก็ตกลงมาหนักนะครับเมื่อวาน ก็เดี๋ยวรอติดตามชมตอนขึ้นรถเสร็จนะครับ ขึ้นรถนะครับเรียบร้อยนะครับผมออกมาปากทางเรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อกี้สายไฟขาดนะครับ ติดสายไฟนิดนึงนะครับ ก็เลยกำลังต่อสายไฟนะครับผม ก็หลังนี้หลังใหญ่นะครับ ก็ไอถอดหลังคานะครับ เพราะว่าทางมันแคบนะครับ ก็อยู่กับ ช่างเตอร์พาสวบนะครับ แล้วก็บ่าวปอนหอมดำนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมต่อสายไฟนะครับ ขยับไปครับบ่าวปอนหำดำ
เอาแรงๆเลยลุง เอา
ไปทางเข้าบ้านเด้อ
ของเฮาเขาบ้านขึ้นตรงแต่ว่าเฮาไปเฮาขึ้นไปบ่ได้ แม่นครับ
ยังไปบ่ได้
มันล้ม
ก็เข้าบ้านน้ำกันหมดนะ
บ้าที่บ้าที่เพิ่นบ่เขา
เพิ่นบ่เข้าบ่
บ่เขาเลี้ยวเขาไปสิตาหาเรื่องเนี่ย เสาไฟเรื่องเรื่อง กำแพงเสาไฟอยู่
ลมทางพอดีเดินเข้าบ้าน
หลุมทางโต๊ะตั้งแต่รถอันนั้นก็ยังหลุมอันนี้อยู่บ่หลุมอยู่
ไม่มันสิสไลด์บ่วะ อีหยัง อีหยัง
จังไหนลูกเดือดไปผู้เดียวเขาก็ยัง ในคืนที่ฟ้า
ก็ขึ้นถนนหลัก ไม่ก็ไม่ถนนหลักนะครับผมก็ถนนเล็กๆ ก็ด้านบนก็ช่างคมพาสวบนะครับ
โตเฮีย
สวยยังอ่ะ
ตัวลอกเดี๋ยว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 
สวยยัง ไปไป โอ้
เตะออกมา อ้าว
เห็นหัวแดงๆเลยดูพี่กูเนี่ย <laughs> มาเลยมาเลย
แม่เอ้ยเหลือมาเลยวะสี
เสียงโบกำลังหวาน เล่งเล่งขั้นเล่งนี่ไปเลย
บอก ไปตามมาถือบ่
ว่าเถอะ
ไปว่าบักมา
ต่ำลงจังหวัดนะไอ้นางยังเรื่องอ่ะ
โอ้ยเสียง
ก็จะมีทางที่ไม่ดีหนึ่งเส้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับผมเป็นทางที่เขาถมใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านเปอร์เซ็นต์เมื่อเจ้าได้โบกไปถึงหุ่น
ปิดดากเนาะ เอาเบียร์ให้หน่อยเนี่ย เลยเลย
มันต่ำวิดวิดทุกสายอันอันวิดมื้อนี้คือวิดทุกสายเลย ติดแต่ความกว้างนั่นน่ะ
ดูสีป่ะ
หันบ่หันตัวนั้นติดหันตัวนั้นวิดคือวิดหมด ไม่รุดสร้างแม่ ไม่น้อยหรอก เจ้าแดง เนี่ยเห็นว่าหันตัวนั้นวิดคือวิดหมดมีตัวนั้นน่ะต่ำกว่าหมู่แล้ว
โอ้ อยากเสาหลังเลย อยากเสาหลังไปฟาดครับ เด็ด มันถึงเปลี่ยนไปเลย
เขาก็ตัดจำมันตัว ภาษาเสาสำรองเขาก็มีอยู่ อ่านเสาหมู่นั้นสั่งมาเพื่อตัวนี้เด้แต่ว่าเราเปลี่ยนแผน เดี๋ยวเอาทอมาตั้ง เอาเสาหมู่นี้เลย เอาต้องใส่
สองมือเลย
เอาทอมาใส่ เสาหมู่นี้เลย
มาเลยมาเลย ไปไปไป
ความคิดกูเด้แต่มันบ่แม่นคันแม่น
เอาหมูเด้มันหมดเลยมันมีเสาเลยอยู่หั่น
บ่มีหรอบ่
ผมมีแล้วเราสั่งมาหกต้น
แม่นบ่กูคือว่ามีมีเสาเรืออยู่
ขวาดลงหรอวะ พับลงหรอวะ
<laughs> มึงเราสิเขียวจะพิษมึงเราสิตามเลย <laughs>
เสียเสียโอ้ ระวังสายไฟสายไฟ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว สายไฟสายไฟ ก็ฝนก็กำลังรินๆนะครับผม
หัก
ก็
หักขวา
เร่งนะครับเร่งเร่ง
บอกหักขวาจังไรเถอะ มาได้อยู่
เราจะทำตากฝนนะครับวันนี้
เอาขวา
ก็ออกจากบ้านนะครับพรุ่งนี้ก็ครบหนึ่งเดือนนะครับผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับ ก็ น่าจะเสร็จนะครับวันนี้น่าจะเร่งให้เสร็จนะครับไม่รู้จะเสร็จไหมนะครับก็รอติดตามชมนะครับผม
ไปเลยไปเลย
มามามา
ไปไป
ต้องขับรถเร็วกว่าต้องเป่าวะ ต้องไปเรื่อยๆ
กระเป๋ากูต้องโหลดว่ะต้องโหลดจัง
ผมเร็ว
ต้องโหลด
เราถึงไปตอนนั้นฝนตกอย่างเงี้ย
เออ
สองลูก
เวียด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 
เวทเวท
วิทวิทไปไป
มาไงดิ
เวียด ไม่ดีหรอก
ไปเลย
ก็หลังที่สองนะครับผมหลังที่สองหลัง
ว่าเข้าไป
เมื่อวานหลังเล็กนะครับ
มันพวกฝนหรอไหม เรามาส่ง ไปหลุดแล้ว
ก็จะไปเข้าทางที่
เอานี่ดันเอาวะรถพ่อดันนะ
เป็นดินใหม่แล้วนะครับ ดินที่เขาเพิ่งถมนะครับผม มาเลยมาเลย
กระบะเบาๆกระบะเบาๆ เลยมาเลย
ก็เป็นถนนที่เขาเพิ่งถมใหม่นะครับผม เป็นดินทรายนะครับ อันที่มีหมองกองนั่นหมองที่มันมีกองดินเนาะ
อืม
นั่น แลนห้อยเก่าอะไรแล้ว
เออเรียนห้อยกับบ้านอะไร
โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ไหวบ่น้อไหวบ่น้อ กระบะเฮานี่แม่ไหวบ่น้อ หกล้อมัน
โอ้พี่เนี่ย
โอ้กูยันถลายไหม นั่นนั่นพี่เหรอ นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่นโอ้โอ้
มันมีเจ้าหมองเนี่ยแบบเนี้ย
โอ้โอ้โอ้
จมจม
เบาเบาเบา
เบาเบารถ รถหกล้อนะพี่
ถ้ามันเป็นดินทรายแบบนี้
ไปไป เบา
ถ้าถ้าเป็น
ไปเบา
ถ้าเป็นดินทรายแบบนี้เมื่อน่ะโอเคอยู่
เนี่ยแข็งนะ
แต่ว่ามันเป็นดินนั่นดินมีผสมเหนียว อ๋อตามมาเรื่อยๆนะครับผม อ่ะ อ๋อถ้ากระบะถ้ากระบะว่าจมกระบะไปยังนี่ดินนี่สิ
โอ้นี่แหละ
นี่ละนี่ละนี่ละนี่มองดินนี่สิละ
เบาเบา
ก็จะเป็นถนนที่เขาถมใหม่นะครับผม ก็จะเป็นเสียวๆหน่อยนะครับ มองที่มีกันกองดินอยู่นี่ละนี่มันสิเด็ดแอบฟังนี่
ปัด
ที่จริงมันก็เป็นถนนอันแก่นอยู่เลยมันเขาเอาดินมาถมพื้นนี่สิเด่น
เออ โคตรรับนี่ละ
นี่ละมองนี่
มองนี้ว่าวิทย์ด้วยนี่ ก็แบบนี้เบา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบาเบาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนครับ ได้อยู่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 โอ้เก็บเอาวิทย์แห่งหัว
อุ้ย
เก็บเอาวิทย์แกงหัวโอ้
เกือบ
เป็นยังบุญ
อย่างไรเลยหอได้หรือไม่
เออเอออย่างอย่างอย่าง
อย่างไรเลย
ไปไป ก็ขึ้นถนนเส้นหลักเรียบร้อยนะครับผมถือว่าผ่านนะครับ
ไป
ไปเลยไปเลย เง่ารถบันผ่านทุกเส้นสายไฟ
ตอนมาถึงวันนี้ผ่านเลย
อืม ก็เดี๋ยวรอติดตามชมตอนถึงวัดนะครับผมก็ขึ้นถนนเส้นหลักเรียบร้อยนะครับ ก็ถึงที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ถึงที่อย่างปลอดภัยนะครับ ก็สนใจติดต่องานได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรนะครับ มาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับ ก็กำลังถอยเข้าจุดหมายนะครับผม ก็สำหรับหลังเมื่อวานนะครับผม ก็หลังไม่ใหญ่นะครับ หลังเล็กๆนะครับ แต่สำหรับวันนี้หลังใหญ่นะครับผม ก็สำหรับหน้างานเรานะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ พอไป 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 พอไปครับ พอแล้ว พอแล้ว ก็ ถึงที่อย่างปลอดภัยนะครับ ถึงที่เรียบร้อยนะครับ มีตัวอะไรนะครับ
มามาสู่นำกัน แม่นค่ะ หกตัว
ไม่มีตัวหมัก หาเก่าบ่มีเลย
อ่าเก้าบ่เหลือดอก เก้านี่หมดก่อนหมู่
ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมตอนเอาลงรถนะครับ อ้าว ยังไม่จบนะครับผม ยังไม่จบนะครับ พ่อพ่อ ปิดไฟพาหมากได้นั่น ก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราติดตามชมตอนเอาลงรถนะครับ ก็ยังไม่จบนะครับผมยังไม่ได้จบยังไม่ได้ที่ที่ต้องการครับ เพราะว่าพระองค์ที่จะอยู่ก็อยากอยู่ตรงนี้นะครับผม แต่กรรมการวัดนะครับกรรมการวัดบอกว่ามันใกล้ ซุ้มประตูโค้งนะครับผมเกินไปนะ ก็เลยต้องขอขยับไปทางนู้นอีกนิดหน่อยนะครับผม ก็องค์ที่จะอยู่เขาก็อยากอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเรื่อง กรรมการวัดและ นายกนะครับบอกว่ามันใกล้ ใกล้ ซุ้มประตูเกินไปนะครับ ไม่ยากนะผมช่าง ได้หมดนะครับขยับให้ได้หมดนะครับ แต่ก็เสียเวลานิดหน่อยนะครับผม บอกคนนะปอนบอกคนนะ หักไปใส่ล่ะ ก็ฝนก็ตกนะครับ เมื่อคืนก็ตกหนักนะเมื่อคืน ตกอย่างแรงเลยนะครับ ตกทั้งคืนนะผมมาถึงตอนเช้าก็ ไม่ตกนะครับเราก็มาเริ่มตกอีกนะครับ ช่วงตอนย้ายนะครับ ก็คิดว่าจะตรงนั้นนะครับน่าจะจบแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราติดตามชมตอน หลังนี้นะครับน่าจะใส่วงท่อนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผม ก็กำลังทำการนะครับมุงหลังคาคืนนะครับผม ทำกลางสายฝนนะครับ
คือ
ฝนตกเหมือนเดิมครับผม อยู่กับช่างคมพาสวบนะครับ
สายสวบ
ทำมึงครับเมื่อแรกมันจะพาสวบยัง มันมันมีไม้ฝากว่ะตัวนี้
เอาดังไหม
ใส่ระดังมัน
ค่อยเดี๋ยวกูขึ้นนะ ดังดังดาดีดุง
ก็ได้รอติดตามชม ตอนเสร็จนะครับ ก็ตีหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับฝน ฝนก็ตกทุกวันทุก เวลานะครับผม ตกแต่เช้ายันค่ำเลยนะครับก็ตีหลังคาตากฝนเลยนะครับ ก็ยิ่งเสร็จยิ่งตกแรงนะครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ เสร็จงานแล้วค่อยอัปเดตส่งงานอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ดนะครับรับงานทั่วไทยนะครับผมจะเป็นบ้านไม้บ้านปูนเป็นโบสถ์เป็นศาลานะครับ สามารถดีดย้ายได้หมดนะครับผม จะเป็นซุ้มประตูโค้งแบบนี้นะครับก็สามารถดีดย้ายนะครับ อีกงานหนึ่งนะครับผมอีกงานหนึ่งแล้วก็จะกลับบ้านนะครับแล้วก็จะไปเข้าหน้างาน ย้ายซุ้มประตูโค้งนะครับ ที่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
ไอ้พวกแค่โม
ติดกับท่าตูมนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ